สวัสดีค่ะวันนี้นะพิมจะมาแนะนำกระทะของพี่นานะคะ ฟิง พี่ยังค่ะ เก็บนะคะ วันนี้นะพิมมีไม้กระทะนี้จะมาแนะนำค่ะ
แต่งตัวอย่างนี้เลยเหรอคะเด็กจิ๋ว
ใช่ค่ะ
แกะออกไหม
ต้องการผู้ช่วยไหมคะ
ต้องการผู้ช่วยแต่ละค่ะ
เลย
ปิ้ง
มันคืออะไรคะบอกหน่อยค่ะ
มันก็แค่เอามาเสกเล่นๆแต่เสกไม่ได้จริงค่ะไม่รู้จะน่าซื้อมันมาทำไมมันไม่ได้ทำอะไรได้เลยค่ะมันแค่เอามาเสกเล่นๆ
เจน่าไหนไปไม้คฑาของใครคะ
ของหนู
ของเฮอร์ไมโอนี่
มันดีดไวโอลินเลยติ้ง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 
คาถาเสกใช้ไงบ้างเด็กจิ๋วสาธิตหน่อยนะคะยืนขึ้นสาธิตหน่อยนะคะ
ขอเสกให้ตัวเองเป็นจระเข้ ขอเสกให้ตัวเองเป็นตะบอม ขอเสกให้ตัวเองเป็นหลอดไฟ
หลอดไฟหลอดไฟ
เป็นอะไรนะลูก
หลอดไฟ
หลอดไฟ
ขอเสกให้ตัวเองเป็นทีวี
ทีวี
อ่ะเอามีเสาด้วยมีเสาด้วยมีเสาด้วย เสกให้ตัวเองเป็นตุ๊กตาโพนี่
ไหน
นะโมนี่
ไหนอะ
ตุ๊กตาโพนี่ชื่อตุ๊กตาขอเสกให้ตัวเองเป็น เสือ ขอเสกให้ตัวเองเป็นหมาจิ้งจอก
หมาจิ้งจอก
หมาจิ้งจอกมันเป็นอย่างเงี้ย
ขอเสกให้ตัวเองเป็นย่า
ย่า
เป็นอะไรนะลูก
ย่า
ย่า